สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำซอสเปรี้ยวหวานนะครับ ซอสเปรี้ยวหวานที่ผมทำไว้นะครับทำไว้ปรุงซี่โครงเปรี้ยวหวานหมูเปรี้ยวหวานไก่เปรี้ยวหวานนะครับ เดี๋ยวมาทำกันเลยนะครับ เป็นสูตรของที่ผมทำทุกวันนะครับ นี่ครับ น้ำสะอาดนะครับ สี่กระบวยนะครับ เนยเทียมนะครับ ครึ่งกระบวยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ซอสมะเขือเทศนะครับสี่กระบวยนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายสองกระบวยนะครับ เกลือนะครับ เกลือหนึ่งช้อนชาครับ น้ำส้มนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ หนึ่งกระบวยครึ่งนะครับ แล้วก็คนให้เขาละลายให้เข้ากันนะครับ ให้เนยละลายให้น้ำตาลละลายนะครับ นี่นะครับ ซอสเปรี้ยวหวานนะครับ ที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้นี่ครับ นี่ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ไปทำคลุกเคล้ากับ ที่เราต้องการจะทำเปรี้ยวหวานนะครับ ถ้ารสชาติอะไรขาดเหลือเราสามารถเติมได้นะครับ บางคนชอบเปรี้ยวก็เติมน้ำส้มเพิ่มนะครับ บางคนชอบหวานก็เติมน้ำตาล เข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือซอสเปรี้ยวหวานที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ สูตรนี้นะครับ ใช้เป็นประจำนะครับ ใช้มานานมากแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ